สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี ครับนี่พี่น้องถามมาหลายว่าจากเบิงขัวแมงจีนูน นะครับกับขัวจักจันกินแนวไหนนะครับเดี๋ยวจานร้อยสีเอา มาสู่กินมื้อนี้พี่น้องครับขัวแล้วครับนี่อันนี้จักจันอันนี้แมงจีนูนนะครับนี่เดี๋ยวจานร้อยสีผ้าพี่น้องกินน้ำกันครับมื้อนี้นะครับมาขัวจักจันขัวแมงจีนูนผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขายเป็นเพิ่นขายเป็นถุงตัวตลาดของปลาริมโขงนะครับถุงละร้อยโตร้อยโต นะครับนี่โอ้ได้นี่นี่เกือบความทิมเกือบบ่ได้กินนะครับนี่ จักจันแล้วก็แมงจีนูนนะครับพี่น้องสวยๆเลยไซส์กำลังพอดีงามๆเลยพี่น้องเอ๋ย นะครับมาบาดนี้มาจวดน้ำกันพี่น้องครับได้บักทั่วบ้านมากินกับพร้อมนะครับถั่วเจียวน้ำกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อครับเด้อนะครับ ขัวจักจันขัวแมงจีนูนครับนี่ครับตัวสวยๆเลยจักจันนะครับนี่ อืม อืม กำลังมั่นเลย แมงจีนูน ก้นไข่ๆทุกตัวเลยพี่น้อง นะครับมาเด้อพี่น้องมาเด้อครับอยู่เงื่อนจันลอยครับเงื่อนหน่อยๆนี่ละ อืม อืม จักจัน ปีกก็มี ขัวใส่เกลือจักหน่อยนัวๆพี่น้อง อืมเอาออกดอกปีกนี่กินหนวดปีกรถ จะการปิดปีก สามตัวอืมอืม ข้ามเขาเชียว อืม แม่งกินนู่นไม่ต้องปิดปีก หักทั่วใช่ครับ อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับเด้อ กินเขา จะแรกว่าสิปิดปีกกูปิดดอกกินเบิดปีกหรอก อืม บ่ได้กินแต่โดนแล้วพี่น้อง เป็นปีบุละ เพราะว่าปีละเรือมันมีปีละเรือครับจักกัน นั่นจะนู่น แต่ว่าตอนนี้มีแล้ว ขออนุญาตกิน เสียบๆจากมือก่อน นี่ครับจักจัน ที่ข้านเป็ดปีกกินรส เป็นยาดีเขาจะว่า ว่าสิปิดปีกปีกมันหลายพด แต่ก็บ่หยาบแห้งหรอกพี่น้องสำหรับคนมีแขว อันนี้ตัวแม่ครับก้นแหลมๆเนี่ย ก้นแหลมๆเนี่ยตัวแม่มันสิมันนะครับ จำเจียวก็ได้ แมงจีนูนก็กินขั้นเป็ดปีกกินเบิดปีกรถ แมงจีนูนโตพอดี ใส่งามๆ นี่ครับ ท้องมันสิไข่สุดตัวเลยพี่น้อง บ่ดิดปีกดอกกินรถ อืม มันมันแซ่บแซ่บ จักจันกะกำลังดี อืม อืมขาดเด็ดปีกดึกโดดพี่น้องอืม ทั่วบ้านบ้าน ทั่วปี หน่วยงามงามพอดีต่ำพี่น้องอืม ไปส่งของให้พี่น้องกลับมาวังหันนะครับก็เลยเอามาขัวน้ำ นะครับ เตือพี่น้องป้องไปเพิ่น แล้วคนเพิ่นว่า ขัวแล้วไปจะกินบ่นะครับจ่าเราก็เลยเอามาขัวสู้เบิ้ง นี่นะครับ แมงจีนูน ยำไข่สู้ตัวพี่น้องมันดี ปีกก็บ่ออกได้จ้าลอยกี่ขั้นเป็ดปีก เอามันฟูข้างล่างโลด <laughs> แมงจีนูนบ่ปีกออกเลยฟูข้างล่างเลยพี่น้อง อืม จักจันคือกันนะครับ บ่ต้องเอาปีกออกกี่ขั้น ดึกโลด อืม ปั้นเขากัน จำเจียว ต้องจัดการให้แมงจีนูนพี่น้อง ผู้ใดแขวบ่ดีแนะนำเอา เอาปีกมันออกแล้วครับเด้อ จักจันหรือแมงจีนูนเนี่ย ผู้ใดแขวบ่ดีเอาปีกมันออกนะครับพี่น้อง อืม ขันยานมันฟูข้างล่างก็เอาปีกออกนะครับ ถิ่มเลยปีกมัน อืม <coughs> ผู้เฒ่าเพิ่นขัวให้ <coughs> ใส่เกลือ <coughs> เออ อืม <coughs> โอ้ย ขอโทษขอไปพี่น้องครับไอไอ นี่ครับจักจันกับเอาปีกออกสิประมาณนี้ นะครับ อืม กันยำปีกแล้วมันก็ เป็นสีหยาบๆ ทั่วปี ปลูกเอง แซ่บพี่น้องแซ่บบ่ได้กินแต่โดนแล้ว แม่กินนู่นกะ คักขนาดเลย อืม ครับมีแต่ตัวไข่ๆกำวันเลยพี่น้อง อืม อืมนัวนัว อืม แม่ไข่ กินผู้เดียวอยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อนะครับ ขัวจักจันขัวแมงจีนูนครับ รสชาติมันจะออกมันๆนะครับ มันๆหวานๆสำหรับไปกินนุ่นไข่ นะครับ แต่จักจันเนี่ย จะออกหอมๆนะครับจักจัน กินนู่นเนี่ยไข่สู้ตัวได้พี่น้องเด้อ นะครับ ส่วนจักจันเนี่ยจะมีตัวผู้ตัวแม่ แล้วแต่ผู้มักครับจักจันผู้ละคนกับว่ามันเบา ผู้ละคนกับว่า มันบ่มีไข่เหมือนว่าจักจันแต่ตัวแม่นี่ครับนี่มันถึงมีไข่ครับตัวแม่นี่ บักก้นแหลมๆเนี่ย ตัวนี้มีไข่ ส่วนตัวผู้ตัวมันห่องแง่นๆๆเนี่ยมันสิมีอันปีกๆขาวๆอยู่ข้างๆข้างท้องมันนี่ครับ สำหรับผู้มักรสชาติคิ้วๆหอมๆ ก็ไปตำป่นตำแจ่วได้นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ทำแมงแข้งดอก บ่หอมทำแมงแข้งทำแมงดาแต่ว่ามันต้อง เป็นอาหารตามฤดูกาลปีละเทื่อพี่น้อง แมงจีนูนนี่ก็มีมาแล้ว อืมคักหลายพี่น้อง มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกันครับ พี่น้องป้องปายเฮา ขัวจักจัน ขัวแมงจีนูน เริ่มสิอิ่มแน่ละได้บาดเริ่มสิปิดปีกเลยได้พี่น้อง <laughs> จำเจียวซะเลย แต่ว่าขันมีผักกระโดน เอาผักกระโดนมาห่อแล้วก็เอาแม่เปียงหมูแดงมาใส่โอ้จังสิเลยพี่น้องจัดเลยว่าสิเอามาเฮ็ดกินจักมื้ออยู่ นะครับมื้อนี้ฟ้าว ก็เลยบ่ได้เตรียม แม่เปียงหมูแดง นะครับต้องมีหนึ่งแม่เปียงหมูแดงสองจักจัน สามใบกระโดน นะครับมาห่อใส่ผักหอมนำจำเจียวโอ้ยจังสิเลยพี่น้องนะครับ แต่มื้อนี้เอาซับนี้ก่อนนะครับเอากินแบบนี้ก่อน กินสมอยากเพิ่นนะนะครับ กินให้มันหายอยาก อืมยำปวดปวด ไข่แตกในปากโป๊ะแปะโป๊ะแปะพี่น้อง แมงจีนูน จักจันนี่ก็ หอมนะครับ สำหรับผู้บ่มักก็จะว่าขิวละจักจัน จานเราเนี่ยบ่หอมนะครับ นี่ครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว บ่ต้องเอาปีกออก นัวใส่กันไปเลย ทกกันแล้วจำแจ้วพร้อม อืม ว้าเฮ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวกินข้าว อืม รถผู้ใดมาหลายกินข้าวเด้อ อืม รถเขาเจ้าแกงหัว อืม แซ่บพี่น้องแซ่บนะครับอยากได้ก็ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้นะครับ แมงจีนูน นะครับ จักจัน ขัวนะครับตำปนก็ได้หรือว่า กินแบบจานร้อยก็ได้นะครับคันมีสีดีก็เอาผักมาห่อน้ำแห้งคักนะครับพี่น้องครับอ่ะโอเคคลิปนี้ เอาไว้ทำนี่ก่อนก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะแซ่บหลายแซ่บหลายครับขัวแมงจีนูนขัว จักจัน สุดยอดครับ สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าจะได้ส่งให้ครับผมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับขอบคุณครับไปแล้วไปแล้วอุ้ยคักหลาย